ฮาโลวีนนี้ทำให้นางเอกซุปตาร์หายไปไหน เมื่อใบเฟิร์นพิมพ์ชนกปรากฏตัวในรูปแบบที่ไม่คาดคิด เทศกาลฮาโลวีนปีนี้วงการบันเทิงก็คึกคัก ด้วยความ create ของดาราเซเลบทั่วไป แต่ละคนมีไอเดียแตกต่างกันไปมีคนที่เลือกแต่งตัวเป็นผีสุดน่ากลัวแต่ก็มีบางคนที่เลือกแนวสวยงาม จนทำให้คนรอบข้างตกใจไม่น้อยอย่างไรก็ตามมีบางคนที่เลือกแนวที่ทำให้คนรอบข้างต้องหยุดนิ่ง และคิดว่านี่จริงๆเป็นใคร และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนางเอกซุปตาร์สาวที่ได้รับความนิยมอย่างมาก แต่ที่น่าประหลาดใจคือเมื่อเธอปรากฏตัวในรูปลักษณ์ของเพนนี่ไวซ์ปีศาจตัวตลก จากหนังเรื่อง IT บนอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอใบเฟิร์นเบอร์ https://www.instagram.com/baifoernber/?h =th ทำให้ทั้งเพื่อนดาราและแฟนคลับต้องตกใจและคอมเมนต์กันอย่างมากหลายคนถึงกับต้องกลับไปดูชื่อบัญชีเพื่อตรวจสอบว่านี่จริงๆคือใบเฟิร์นหรือไม่ด้วยความที่เธอสามารถเปลี่ยนโฉมได้อย่างลงตัวจนเกินความคาดหมาย แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงน่าสนใจ เพราะว่าใบเฟิร์นไม่ได้เลือกแต่งตัวเป็นตัวละครทั่วๆไปแต่เธอเลือกเป็นเพนนี่ไวซ์ซึ่งเป็นตัวละครที่มีความหลอนและความตลกผสมผสานกันอย่างลงตัวทำให้ภาพรวมของเธอดูน่ากลัวและน่าสนใจในขณะเดียวกัน ซึ่งสิ่งนี้ทำให้คนรอบข้างต้องประทับใจกับความคิดสร้างสรรค์และความกล้าหาญของเธอในการลองสิ่งใหม่ๆ และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของคนมักจะพลาด คือการที่ใบเฟิร์นสามารถเปลี่ยนโฉมได้อย่างลงตัวนี้ ไม่ใช่แค่เพราะเธอมีทีมงานที่ดีแต่ยังเป็นเพราะเธอมีความมุ่งมั่นและความตั้งใจในการทำให้สิ่งที่เธอทำดูสมบูรณ์แบบที่สุด ซึ่งเป็นบทเรียนที่ดีให้กับทุกคนที่ต้องการทดลองสิ่งใหม่ๆในชีวิต คำถามสำหรับคุณ คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับการเปลี่ยนโฉมของใบเฟิร์น คุณคิดว่านี่เป็นไอเดียที่ดีหรือไม่ มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้สิ อ่านข่าวเพิ่มเติม มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้โอนเงินคืนให้กับบริษัทมิสแกรนด์ 50,000 แล้ว https://www.thebangkokinsight.com/news/lifestyle/entertainment/1574177/ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เปิดใจสาเหตุที่ยังไม่ได้โอน 3 ล้านให้แม่เกด https://www.thebangkokinsight.com/news/lifestyle/entertainment/1573982/ ยอมเลย โบเมลดาไม่ตกเทรนด์แปลงโฉม เป็นผีสาวผมบลอนด์ https://www.thebangkokinsight.com/news/lifestyle/entertainment/1573946/ ติดตามเราได้ที่ เว็บไซต์ https://www.thebangkokinsight.com/ Facebook https://www.facebook.com/thebangkokinsight X Twitter เศร้า https://twitter.com/bangkokinsight Instagram https://www.instagram.com/thebangkokinsight/ YouTube https://www.youtube.com/channel/ucbffmcvocgh 5ntwcc 2 xg ดูข่าวต้นฉบับ https://www.thebangkokinsight.com/news/lifestyle/entertainment/1574249/